สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับเซียนแฮคอีกแล้วนะครับเนาะมื้อนี้เซียนแฮคก็สิพาไปเลาะเบิ่ง ไอ้ตัวหลังจาก รถเกี่ยวลงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนาะว่าสิมี อิหยังพอได้หากินบ่กันมีกบมีเขียดเซียนแฮคก็สิจับมานะครับ ที่แน่ๆเซียนแฮคก็สิไปลองเบิ่ง ปลาข่อนนะครับกับไอ้ตัว เขียดนะครับถ้ามีก็สิ จับมาไว้ถ้าใส่เบ็ดปลาค่อนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่า สิได้หยังบ่นะครับเนาะ ไปเบิ่งกัน โอ้ นี่ยังได้เสียง แม่งยังบ่ครับ เพิ่งลงเกี่ยวนะครับผมกับ เพิ่งมา จากเฮ็ดงาน ไม่รู้ว่าสิมีหยังบ่ ก็เพื่อมีปูมี ปลาข่อนนั่นแหละครับที่ไหนก็มาเบิ่ง เมื่อกี้ พ่อเกี่ยวข้าวก็มีหนูนานะครับ เฮ้ยหลายแห้ง แต่ว่าตอนนี้เพิ่งลงนะครับเพิ่งลงเกี่ยวไม่รู้ว่า มันสิออกยามใดนะครับหนูนา ยังแหกที่หายไปนะครับก็ได้ไป บวชให้แม่นะครับ บวชให้แม่ แม่ได้เสียนะครับ ก็ ก็ตามธรรมชาติแหละครับคนก็มีเกิดมีตายนะครับเนาะ ผู้ที่อยู่ก็สู้ต่อไปครับก็เป็นกำลังใจให้เซียนแฮคเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ครับกดติดตามไว้นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้เซียนแฮคเนาะครับ เฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆแล้วครับ เซียนแฮคก็จะ บอกนะครับว่า ยามลงคลิปนะครับไอ้สัปดาห์ละสองคลิปนะครับ เซียนแฮคก็จะลง แต่ว่า กำหนดมื้อบ่ได้ครับบ่รู้ว่ามื้อใดสิว่างนะครับเนาะบางมื้อก็มีโอนะครับเซียนแฮคก็เฮ็ดงานไปนำนะครับเนาะ เขียด เขียดอิโม้ นี่เกี่ยวได้ซ้ำนี่แหละครับ ถึงลงเกี่ยว ทั้งเทิงอ่ะท่านในนี่เหรอครับทั้งเทิง ท่านใน เหลืองดีเนาะครับเนาะกับท่านในเกี่ยว ผมได้เขาร่มกับคนเหรอครับ คนลงเกี่ยวเอง ตอนนี้ก็หนาวแล้วครับลมหนาวมาแล้วเอ้ย ตัวมีอย่างไรเนาะนี่เนาะ โอ้ย น้ำก็เป้งออกไปแล้วนะครับ มันบ่เป้งออกรถเกี่ยวก็ลงมาได้ครับ เขียดครับ ว่าไปใส่ครับไปจ่อย เอ้ย เอา เขียดครับ โอ้อึง ว่ามันเขียดโอ้เขียดที่หน้าครับเขียดที่หน้า นี่ครับเขียดที่หน้าหน่อย เอ้ยว่าหน่อยแล้วล่ะง่ายแล้วเขียดอี เขียดที่หน้านะครับเนาะ ใส่เบ็ด ดีแห้งครับ ใส่เบ็ดแล้วถือดีแห้งโดยเฉพาะเบ็ดปลาค่อนะครับเนาะ นี่อึ้งหน่อย เซียนแฮคก็เยอะไว้ จะไปใส่ เบ็ดปลาค่อนะครับ เซียนแฮคก็เคยลงเบ็ดปลาค่อไปแล้วนะครับเนาะถ้าอยากเบิ่งอ่ะเดี๋ยวเซียนแฮคถิ่มลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ระวังแมงบงเด้อตะกร้องเด้อระวังแมงบง อยู่ในขั้นเด้อ จักหน่อยเขียดอีแอออกเดี๋ยวเซียนแฮคพาไปหาเขียดอีแอนะครับเนาะ ว่าเขียดอีแอเป็นจะโตยังไง หอดย่ามันออกก็ออกโอ้ยหลายแห้งพี่น้องเลย ฝากไปทางหุ่นมาตะกองไหม เออ โอ้ ไปแล้ว เขียดครับพี่น้อง เขียดอีโม เอา <laughs> โอ้มาแขะเถอะครับพี่น้อง ช่วงนี้เขียดอีโมแขะแห้ง นี่นะครับคัน คันเขาล่ม ก็ ได้เกี่ยวเองนี่แหละครับได้เกี่ยวเอง ไม่รู้ว่า เพิ่นสิพาผมไป สิพาสีเจอสีหรือว่าสิพาตีเอานะครับเนาะคันตั้งแต่เดี๋ยวผม ทายให้เบิ่งนะครับเนาะ โอ้ ปลาข่อนบืนพี่น้อง เดี๋ยวเส้นให้เดี๋ยวให้มาลองดักไว้นะครับ ปลาค่อหน่อยพี่น้องเอ้ย มันบืนขึ้นมาครับ นี่ครับ บืนขึ้นมา ปลาค่อหน่อย ไปเติมกันเนาะครับเนาะ พอได้ไปหมกไปแกงใส่น้องไม่สมเองสันนะครับเนาะ ลิงหน่อย เออ อยากพา ลงไปเบิ่ง ปลาข่อนนะครับ ว่ามันบืนบ่ โอ้พี่น้อง ปลาคอปลาคอ มันเป็นไงกี่ท่านบ่ โอ้ <laughs> ปลาคอหน่อยพี่น้อง ปลาคอหน่อยมันบืนขึ้น เออ เซียนแฮค บ่ท่านพร้อมที่ลงนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวยังคอยไปเบิ่งกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเซียนแฮคพามา เอานะครับเนาะปลาข่อน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับการมาเบิ่งให้เบิ่งหน้ายามคืนตอนหลังจากเลิกงานนะครับเนาะมาเบิ่งว่า รถเกี่ยวมันลงหอดใสแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็เกี่ยวแล้วแล้วเพิ่นก็เพิ่งขึ้นไปนะครับเนาะ เซียนแฮคก็มาเบิ่ง ก็มา หาเลาะเบิ่งไอ้ตัว เขียดอิโม้ก็ได้สองตัว ก็ปลาคอน้อยบืนครับ คอน้อยบืนก็สองตัว เซียนแฮคก็ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนแฮคทำคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนำเด้อครับ สำหรับคลิป ต่อไปเซียนแฮคก็จะพาไปเบิ่งปลาข่อนนะครับ ไปเบิ่งปลาข่อน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ